คู่รักป้ายแดงเกือบไม่ได้เปิดตัวคบ เจอถล่มด่าเป็นแสนลามถึงพ่อแม่ นักแสดงหนุ่มแน็ก ชาลี วันนี้มาเปิดเส้นทางรักกับยูทูบเบอร์ชื่อดังเก๋ไกสไลเดอร์ แจงสาเหตุทำไมไม่โชว์ความหวานออกสื่อ ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน 31 กับเก๋ไก๋เริ่มต้นได้อย่างไร มันก็นานมาก หลายอย่างทำให้ชีวิตเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ ผมก็เกรงใจกลุ่มแฟนคลับของเขา ก็เลยมีช่วงที่ถอยออกมา พอเวลามันผ่านไปเราก็ยังไม่ได้มีใคร ก็อยู่คนเดียวกลับมาเมื่อไหร่ก็อยู่ตรงนี้ตลอด แสดงว่าทุกวันนี้ทุกอย่างโอเคแล้ว ก็โอเคครับ ถ้าเต็ม 100 ผมให้เป็น 1,000 เลยครับ ช่วงหนึ่งก็มีคอมเมนต์ว่าเก๋ไก๋หนีไป เราได้เห็นคอมเมนต์พวกนี้ไหม ช่วงแรกผมเป็นคนพิมพ์เองนี่แหละ เนื่องจากสถานะแรกต้องบอกก่อนว่าเหมือนเด็กๆ กลุ่มเขาเยอะมาก ที่จะไม่เข้าใจในการพิมพ์อะไรที่มันไม่ดีในโซเชียล แต่ผมโดนเด็กๆถล่มด่าเยอะมากเป็นแสนคน แล้วก็ด่าพ่อแม่ทุกคน ข้อดีก็คือคุณแม่ผมเป็นคนที่ใจเย็นมาก แล้วตัวผมก็เป็นคนที่ใจเย็นสุดๆ ใครที่ทำให้ผมใจร้อนได้มันต้องเป็นอะไรที่ซ้ำซากแล้วก็สุดๆจริงๆ ตอนนั้นเราเครียดไหม ผมก็เครียดนิดนึง ผมเครียดตอนที่เด็กมันด่าพ่อแม่เรา ทั้งที่พ่อแม่เราไม่ได้เกี่ยวอะไร แล้วมันด่าคำรุนแรงมาก บางคนก็บอกให้เราฟ้อง แต่ผมจะไม่ทำ เพราะผมเห็นสภาพ ถ้าเราฟ้องปุ๊บ สิ่งที่เราได้เจอไม่ใช่เด็กๆหรอก เป็นพ่อแม่เด็กที่ต้องมาไหว้ เรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้ ไม่ใช่นิสัยอย่างนั้นอยู่แล้ว เป็นสาเหตุหนึ่งไหมที่ตอนนั้นเหมือนเพิ่งเริ่มคุยสานสัมพันธ์ แต่พอมีกระแสแบบนี้ก็เลยห่างกัน มันต้องห่างกันจริงๆครับ แล้วมันก็มีเหตุผลอะไรอีกหลายอย่างในชีวิตคู่สองคน หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้ที่มันทำให้เราต้องห่างกัน แล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องทำงานอะไรหลายอย่าง เขาอยากทำงานของเขา แต่เราก็พยายาม support ให้มากที่สุด อาจจะมีทะเลาะกันบ้างเถียงกันบ้าง แต่ว่าตัวผมจะเป็นคนที่ชื่นชมในเรื่องที่เขาทำสิ่งที่ถูกต้อง ตอนที่หายไปอะไรทำให้วนกลับมาได้ ผมต้องบอกก่อนนะว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อหรือไปถามใครก็ได้ ผมเป็นผู้ชายที่ถ้าคุยกับใคร ต่อให้วันหนึ่งเขาจะไปไหนไปกับใครแยกย้ายกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะเป็น ผมจะใช้เวลานานมากในการที่จะตัดขาดจากผู้หญิงคนหนึ่งได้ เพราะผมมองว่าเขาไปชัวร์แล้วนะ ถ้าสังเกตดีๆ ผมไปทุกที่ ผมจะบอกตลอดว่าผมจะรออยู่แค่คนเดียว แล้วทุกคนไม่จำเป็นไม่ต้องเข้ามาหาผม แล้วถ้าสังเกตดีๆ ตั้งแต่วันที่ผมเปิดตัว IG ผมไม่ทักไม่ตอบ ผมจะจริงจังกับเรื่องพวกนี้มาก ก็จะให้เกียรติมากๆ แสดงว่าตอนที่ห่างกันใจมันก็หวิวอยู่ สำหรับผมมันไม่ได้หวิวอย่างเดียว มันเรียกว่าทรมานมาก ผมเป็นคนที่นอนหลับยากอยู่แล้ว ทุกคืนเราก็จะรอ ทำนู่นทำนี่ รอให้มันผ่านเวลาไป ความรักของผมจะไม่มาบอกว่าเลิกกัน 100% ผมจะบอกว่าความรักมันไม่มีใครเดาได้ สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องสองคน คุณจะคุยจะเลิก สุดท้ายมันก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมา นอกจากนั้นมันก็มีภาพอะไรที่ชัดเจน แยกย้ายกันโตขึ้นอีกแบบหนึ่ง สุดท้ายก็กลับมา เราได้เริ่มชีวิตด้วยกัน แน็กจีบสาวยังไง เป็นการคุยกันแล้วเราชอบ คนคุยกันใหม่ๆ มันก็ชอบกันหมดอยู่แล้ว คุยกันใหม่ๆ รู้สึกรับได้ในสิ่งที่เราเป็นกัน แต่พอสักพักมันก็ปรับเปลี่ยนกันอยู่แล้ว ทุกอย่างต้องปรับเปลี่ยน แล้วก็ปรับเปลี่ยนอีกนานมาก กว่าที่จะเจออะไรที่มันมั่นคงและนิ่ง อย่างเราต้องปรับอะไรบ้าง ตัวผมเองแทบไม่ต้องปรับอะไรเลย เพราะว่าตั้งแต่เริ่มเราเข้าไปเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ที่ผมปรับน่าจะเป็นเรื่องสมาธิ เรื่องที่ว่าเราต้องทำใจได้ เห็นอะไรหลายอย่าง ผมจะเป็นคนที่แนวยอมๆหน่อย ผมเป็นโรคนิสัยไม่ดีของผมเอง เวลาผมตั้งใจจะคุยกับใครปุ๊บ ผมจะไม่ทำงานอื่นใดทั้งสิ้น ต้องไปกับคนโน้นคนนี้ แต่เราก็จะทำงานของเราเท่าที่เราทำได้ เราทำงานของเราให้ดีที่สุด ทำไมต้องเป็นเก๋ไก๋ เขาน่ารักอย่างไร ก็เหมือนกับที่ทุกคนเห็น ก็เริ่มมองหน้าเขาก่อน เฮ้ย หน้าตามันน่ารักนะ แล้วพอเราได้รู้จักทักทายได้คุย ก็เป็นนิสัยที่น่ารักเข้ามา ก็เริ่มจากหน้าตานี่แหละ น่ารักเหมือนที่ทุกคนเห็น ทุกคนก็ชอบเหมือนกัน รอบที่แล้ว หนูบอกว่าเขาทักกลับมา แสดงว่ารอบนี้ก็เปิดตัวเขาเป็นคนทักกลับมาก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ วันนั้นผมมา ผมผอมแห้งมาก ตอนนั้นผมไม่ได้เปิดตัวหรืออะไรทั้งสิ้น แค่ถามว่าเรามีแฟนไหม ผมก็บอกว่าไม่มี แต่มีคนที่ผมรัก เมื่อ2วันที่แล้วเขาโทรกลับมา มันเป็นสิ่งที่ผมคิดอยู่แล้วว่ามันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้น แล้ววันนั้นเขามาคุยอะไรกับเรา ถามว่าเป็นอย่างไรบ้างทำงาน เหมือนเรากลับมาตั้งใจทำงาน เราเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายอย่าง ก็ถามสารทุกข์สุขดิบ มีความสุขที่เราได้ถามกัน ก็เลยต่อยาวคุยกันทุกวัน ไม่ครับ เราก็คุยคุยกันเถียงกัน แล้วผมรู้สึกอยากทำงานด้วย แต่ด้วยอะไรหลายอย่าง ตัวเขาเองอาจจะไม่พร้อม ตัวผมนั้นพร้อมตลอด เราอยากทำและอยากมีความรับผิดชอบในการทำงานให้มากที่สุด เราเป็นคนขอเขาเลยไหม เฮ้ยซีเรียส ผมดูหลายอย่าง ผมบอกว่าผมอยากลงรูปหลายครั้ง แต่ก็จะมีสลับเหตุการณ์อะไรกัน ผมจะเป็นคนย้ำตลอดว่าภาพที่ทุกคนเห็น ผมไม่ชอบทำตัวแบ๊วๆ และไม่ชอบเป็นคนสร้างกระแส หรือไม่ใช่เกาะคนนั้นขอถ่าย จะไม่ได้เห็นภาพนั้นจากผม แล้วอะไรที่มุ้งมิ้งเกินผมจะไม่ทำ ผมไม่อยากให้เป็นภาพที่ติดซ้ำ ผมไม่รู้อนาคตข้างหน้าว่ามันจะเป็นอย่างไร เวลาอยู่ด้วยกันมันเวอร์ชั่นไหน ก็มีทุกเวอร์ชั่น ไม่ว่าจะเป็นตัวผมหรือตัวเขา เขาก็เป็นอีกสไตล์ อย่างตัวผมบ้าบอออกทีวี บางทีช่วงนิ่งเราก็มี ก็เหมือนเขา ถ้าสมมติน่ารักพอไปกอง friendly แต่พอชีวิตจริงมันเป็นแบบนั้นไม่ได้ เก๋ไก๋เวลาอยู่กับแน็กนั้นเป็นร่างไหน เราจะเป็นร่างนิ่งๆกันครับ เราคุยกันปกติ ผมก็นิ่ง เขาก็นิ่ง แต่เวลาทำงานร่วมกันก็ปรับให้มันเท่าที่ทำได้ อะไรที่ผมทำออกไปเวลาไลฟ์ บางทีผมอาจจะกวน แต่ถ้าแบบหวานๆ ผมขอร้องจริงๆ ผมไม่กล้าทำ ผมจะไม่พูดเหมือนกับนักแสดงทุกคนนะ ที่บอกว่าเราจะอยู่กัน10ปี เราจะรักกัน10ปี ผมกล้าพูดว่ามันไม่ได้ทุกคน คู่ที่ไม่หวือหวาก็กลายเป็นว่าอยู่นานกว่า มีความสุขที่ได้ดูแบบไม่คะยั้นคะยอให้คนดู อันนั้นคือสิ่งที่ผมว่ามันเป็นความสุข แสดงว่าเราก็มีความสุขกับผู้หญิงคนนี้ในโลกของเรา ใช่ครับ เหมือนพี่ไหมอยู่ในโอวาทแฟน ผมเนี่ยอยู่นะครับ ผมจะเป็นคนที่รักมาก แต่ถ้าความคิดบางอย่างบางเรื่องผิด ผมจะไม่เข้าข้าง แต่ตัวผมจะอยู่ข้างๆ จนบางครั้งเขาก็ลืมนะ คนที่อยู่ข้างๆคือเรา แต่แค่เราไม่ได้สนับสนุน ว่าการพิมพ์แบบนี้มันถูก การพิมพ์แบบนี้เป็นการสอนที่ผิดนะ เราจะเป็นคนที่เตือนอะไรตรงๆ และไม่เข้าข้างในทุกเรื่อง พอหลังจากที่เปิดตัวกระแสเป็นอย่างไร ผมรู้สึกว่าผมหลงตัวเองนะครับ แฟนคลับเขาจะเป็นเด็กๆ สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความฝันของเขา แล้วเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะหลงตัวเองก็ได้นะ ในวันที่เราคุยกัน ผมอยากพาเขาให้มีแฟนคลับกลุ่มผมได้รู้จักมากขึ้น และผมเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นเยอะขึ้นจริงๆ ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักเขามากขึ้น หรือผมเองก็ได้เห็นหลายคนบอกว่าได้รู้จักน้อง และที่ผมชอบที่สุดก็คือ ผมได้บังคับให้เขาร้องเพลง หลายคนจะมาด่าผมเวลาผมบังคับในไลฟ์ แต่ผมอยากให้ทุกคนได้ยิน ได้เห็นศักยภาพที่เขามีอยู่ เพราะเขาร้องเพลงโคตรเพราะ ผมพยายามอยากให้คนได้เห็น ผมอาจจะเผลอคะยั้นคะยอไปในไลฟ์ คนก็อาจจะด่า แต่ผมเชื่อว่าวันหนึ่งเขาจะมั่นใจ เหมือนวันนี้เขาร้องไม่หยุด ผมเข้าไปร้องแทรกเขาไม่ค่อยได้ กลายเป็นว่าเขาเริ่มร้องมากขึ้น มั่นใจมากขึ้น เรื่องรูปหรืออะไรผมไม่ค่อยลงหรอก ลงวันเกิดเขาอย่าเก็บเอาไว้ นานๆก็ลงที จะได้แบบไม่ต้องลงเยอะ แต่พอไม่ลงเลยก็มีคนแม่งด่าชิบหาย เราก็อยากลงอะไรที่น่ารัก แต่พอลงคนก็ได้ยินเสียงเขามากขึ้น คนได้เห็นการร้องเพลงของเขา มันก็เป็นความสุขของผมที่แบบว่าได้ผู้ใหญ่จากกลุ่มหนึ่งมารักเขามากขึ้น วันเกิดเก๋ไก่ที่ผ่านมาไปฉลองที่ไหน วันเกิดไม่ได้ฉลองเพราะว่าน้องเขาไม่สบาย แล้วผมก็เป็นคนติดป่วย แล้วก็ฉลองความป่วยของเรา แล้วก็มีคนส่งเค้กมาให้ สำหรับผมแค่ได้อยู่ด้วยกันก็มีความสุขแล้ว ผมอยากให้มองว่าไม่ใช่วันเกิดทุกคนมาแบบตั้งใจเอาสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้กัน ผมรู้สึกว่าทำวันอื่นได้เท่าๆกัน ผมเลือกอันนี้นะ มันดีกว่า อยากได้ของวันไหนผมก็ซื้อวันนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นวันเกิด แต่วันเกิดก็มีให้เล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่ได้เจาะจง เขายังมีกลุ่มเด็กที่ตามอยู่ หรือกลุ่มวัยรุ่นที่ว่าต้องแบบนั้นแบบนี้ ต้อง2ต่อ2 เที่ยวต่างประเทศ2ครั้งต่อปี การเที่ยวของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ข้าวที่ผมกินปกติของผมทุกวันก็มีความสุขแล้ว อยากให้ทุกคนมองว่าความรักในทุกวันมีความสุข มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ กันการมีปัญหาระยะยาวได้ ถ้าคุณอยู่กันแบบมีความสุขเมื่อไหร่พร้อมเที่ยว และวันหนึ่งที่คุณแข็งแรงทั้งคู่ แล้วคุณไปเที่ยว ยิ่งกว่า2ต่อ2ทั้งปีคุณก็ไปได้ คุณจะกินเยอะขนาดไหนคุณก็ทำได้ ช่วงนี้แน็กกลับมารับงานเหมือนเป็นวัยรุ่นสร้างตัว ไม่สร้างตัวหรอกครับ จริงๆผมก็มีของสะสมเยอะ ผมชอบกวนว่าไม่มีบ้าง แต่ถ้าผมพูดตรงๆ ผมจะไม่ชอบคำนี้ ผมไม่ชอบอวด ไม่ใช่ว่ามีอะไรแล้วเราต้องลง เราจะกลัวมาก เราจะช่วยเหลือคนแค่ไหน เราไม่เคยถ่าย เราให้เงินใครคือมันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ เป็นเรื่องที่ทุกคนมีความสุขและอยากให้เห็น ตัวผมก็มีอะไรหลายอย่าง ผมไม่ค่อยลง ผมแค่รู้สึกว่าเราใช้ชีวิตมีความสุขกับสิ่งที่เรามีก็โอเคแล้ว พอเปิดตัวปุ๊บงานรุม ต้องปรับตัวอะไรไหมในการรับงาน จริงๆแล้วผมก็มีข้อตกลงอะไรกับเขาอยู่แล้ว เรื่องทำงานหลายอย่าง เพราะว่าผมพร้อมมาก ผมใส่ใจมาก ช่วงนั้นคนจีนเรียกผมมาก ผมก็พร้อม อาทิตย์หนึ่งเรียกจีน แต่ด้วยความที่ผมเลือกอะไรหลายอย่าง เราก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกัน ผมรู้สึกว่าผมอยากลุยกับเขามาก ผมรู้สึกว่าเราลุยด้วยกัน เราต้องไม่ทิ้งกันนะ เราทำงานด้วยกัน ให้แบบสุดชีวิตไปเลย สักปีหนึ่งก็ได้ วันที่คุณจะไปลุยงานอื่นแล้วค่อยแยกย้ายกันไปลุยก็ได้ เราอยากทำของเราให้ดีที่สุด มาลุยกัน ทำงานกัน ก็เป็นอะไรที่ดีที่สุด ผมต้องขอบคุณคนกลุ่มแรกคือกลุ่มแฟนคลับที่เปิดใจ การที่เราเปิดตัวคบกันแล้วมันเป็นจังหวะที่ดี มีคนชม มีคนสนับสนุนเป็นส่วนมาก สำหรับผมนั้นเป็นอะไรที่โชคดีที่สุดแล้ว และผมก็จะประคองมันให้นานที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ 2 ลูกค้าก็ทุ่มกับเรามาก ไม่ใช่เงินน้อยๆ ที่ลูกค้าทุ่มให้กับคู่ของเรา เป็นสิ่งที่ผมบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ผมบอกว่าผมจะทำให้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้ เราจะไปด้วยกัน มีความสุขมากๆ ก่อนหน้านี้คู่จิ้นของเราก็คือโฟกัส ตอนนี้โฟกัสน้อยใจไหม โฟกัสเรียกว่าจิ้นเหรอครับ โฟกัสเนี่ยผัวมันก็อยู่ข้างๆผมตลอด ของโฟกัสเรียกว่าเป็นคู่เพื่อนรัก คู่เพื่อนทำงาน โฟกัสเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ 10 ขวบ 20 ปีแล้ว มันไม่มีความจิ้นอะไรสำหรับผม เก๋ไก๋เขาเซ็นสัญญากับค่ายแถวพระราม 4 เขาตื่นเต้น เขาชอบไหม เขาชอบมากครับ ผมรู้ ผมพูดกับเขาตลอดว่าเป็นสิ่งที่เขาชอบมาก ผมพูดกับทุกคนใกล้ตัวเขาว่าเป็นสิ่งที่เขาชอบมาก วันที่เขาได้เริ่มถ่ายละคร เราห่วงไหม ในความเป็นผู้ชายก็ห่วงระดับหนึ่ง และอีกเรื่องหนึ่งผมอาจจะแคร์ลูกค้าบางคน ผมชอบขายงานคู่กับลูกค้า ตัวเขาเองยังไม่เชื่อผมเลยนะ ผมไปกับลูกค้ากี่งาน ผมบอกเลยว่าผมไม่ขอจิ้นกับใคร ผมขอทำงานกับเก๋นะครับ ถ้าไปทำงานแล้วต้องมีคู่ ผมขอคู่อยู่คนเดียว แพลนอนาคตเราวางไว้ยังไง กับคุณเก๋ไก๋หรอ ทำวันนี้ให้มันดีที่สุด มันไม่มีใครเดาอนาคตได้ แพลนได้ แต่อย่าไปบอกใครมั่ว สุดท้ายเดี๋ยวมันไม่เป็นไปตามนั้น เอาเป็นว่าเราแคร์แฟนคลับของเรา แคร์คนที่ให้ความรักเราทั้งคู่ ให้เขามีความสุขที่ได้ดูคลิปของเรา